สวัสดีครับพี่น้อง ชาวไร่มันสำปะหลังเฮาเนาะครับ เจอกันคลิปนี้เป็นคลิปแรกหลังจากที่มี ฝนแรกตกผ่านไปเรียบร้อยเนาะครับเมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมา วันนี้ผมก็สิออกมาตรวจแปลง ให้ที่ว่าสิลงมันเนาะครับ ว่าสิปลูกมันต้นฝน หลังจากที่ตัดอ้อยออกไปแล้วโละตออ้อยให้รถไถเพิ่นมาโละไถโละให้ ได้มื้อวานนี้ครับเพิ่นมาไถมื้อวานนี้บัดนี้ก็เลยมาเบิ่งว่ามันซุ่มบ่ สภาพก็ตออ้อยหลายครับพี่น้องเพราะว่า เอาตอเดียวไหมครับเอาอ้อยตอเดียวบัดนี้ตออ้อยก็เลยหลายจังหน่อย ก็เลยมาเบิ่งว่ามันสิสิพอปลูกได้บ่เนาะครับ พี่น้องท่านใดมีประสบการณ์การปลูกมันต้นฝนที่ว่า ดินซ้ำนี่ปลูกได้บ่เนาะครับ เดี๋ยว แชร์ประสบการณ์มาคุยกันเนาะครับเดี๋ยวพาพี่น้องขุดเบิ่งเนาะครับ นี่ครับ นี่ครับก็ซุ่มอยู่เด้พี่น้องซุ่มอยู่ ก็ซุ่มประมาณนี้แหละกวดลงไปก็ซุ่มอยู่ สำหรับฝนเขตนี้ก็แห้งเติบอยู่พี่น้อง แห้งแต่ว่าก็แห้งเป็นบางเขตลังมองพี่น้องหลายพื้นที่เพิ่นก็ว่าบ่ตกตกว่าลิ่นๆ นะครับ อันนี้เนี่ยครับความซุ่ม สำหรับแปลงนี้ก็เป็นดินล้วนปนทรายเนาะครับดินล้วนปนทราย ถ้าจะเป็นดินเหนียวผมก็สิบ่กล้าปานใดดอกครับแต่ว่าอันนี้เป็นดินล้วนปนทรายผมก็เลยว่ามันอยาก ซุ่มดีอยู่ นี่ครับความซุ่มของเพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็ปลูกหลายอยู่ดอกครับ ผมผ่านมาก็เห็นปลูกหลายหลายเจ้าอยู่ เพราะว่าเป็นฝนแรกเนาะครับเพราะว่ารอคอยกันมาหลายเดือน ถ้าปลูกทันฝนแรกก็อาจจะงามอยู่ นี่ครับต่อตออ้อยโอ้ยพี่น้องหลายครับตออ้อยนี่เห็นบ่นี่ แต่หัวใหญ่ๆโคโลเคเล เฮ็ดจังไดใส่ปุ๋ยรองพื้นไปแล้ว อ้อยสิบ่กินหมดก่อนบ่ครับ อันนี้ก็เป็นมัน มันปลูกตั้งแต่มันตั้งแต่ตุลาเนาะครับ ปลูกตั้งแต่ตุลากะ พวกเพลี้ยไฟก็ลง พวกเพลี้ยไฟก็ลงกินหมดกะถือฝนก็ขึ้นชีพแล้วล่ะพี่น้อง เมืองโหลดนี่ครับ ขึ้นชีพแล้ว ว่าสิใส่ปุ๋ยระเบิดหัว ก็บ่ทันได้กล้าใส่ดอกพี่น้องให้ฝน ปริมาณฝนสิหลายกว่านี้ก่อนเนาะครับอีกอย่างนี่พี่น้องเห็นบ่ เบี้ยหญ้านี่ครับ เกิดเป็นผำขึ้นมาเลยนี่เขียวนะครับอีกสามมือแล้วนี่พี่น้องเห็นเป็นสีเขียวเต็มร่องเลยดีนี่ครับเพราะว่า เบี้ยหญ้าถือฝนสีแห้งครับนะครับ นี่แหละผมถึงว่า ผมเลยว่าท่านได้กล้าใส่ระเบิดหัวเพราะว่ารอให้ เบี้ยหญ้าขึ้นมาก่อนแล้วผมจังสิกำจัดหญ้า กำจัดหญ้าแล้วจังสิระเบิดหัวเนาะครับ มันได้สี่เดือนแล้วดิพี่น้องปลูกตั้งแต่เดือนตุลา สี่เดือนกว่าจะเข้าห้าเดือน แต่ว่าต้นน้อยหน่อยพี่น้องมันมันพาแรงเนาะ เพียงหัวเข่าก็มีเพียงเอวก็มีเป็นต้นหมดเสมอครับ นี่แหละครับสำหรับมันสำปะหลัง ของผมนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ